เทื่อแรกข่อยก็นึกว่าแม่นการจ่มเก่งของข่อยมันเป็นพรสวรรค์ บัดได้แท้ข่อยฮู้จักสาเหตุแล้วพี่น้อง ว่าการจ่มเก่งของข่อยมันเป็นนำกรรมพันธุ์ตั๊ว สงสัยข่อยติดเชื้อจ่มเก่งมาจากแม่ข่อยกับแม่ตู้ข่อยนี่ล่ะพี่น้อง ล่าสุดแม่ข่อยจ่มให้ฮอดหมาอยู่เฮือน เพิ่นจ่มให้แม่ตู้บ่ได้เด้ จ่มให้แม่ตู้ได้ยินลองเบิ่งแหน่ คิ้วเพิ่นสิบ่ได้แตกอีกรอบนะ คุมื้อนี้เพิ่นก็เลยหันหน้าไปจ่มให้หมา แฮ่งจ่มให้หมา หมามันแฮ่งเฮ็ดใส่ จักแม่ข่อยจ่มดีบ่จ่มดีพี่น้อง ปะ ข่อยสิพาทุเจ้าไปฟังลาวจ่มคร่าวๆ ว่าข่อยติดเชื้อติดแนวจ่มมานำลาวอีหลีบ่
ปะนาหมาซื่อๆ อีดำปืน มึงมาดู มึงไปทางใด มึงไปหาไล่ไผ ฮู้จักว่ากูสิเสียเงินย้อนบ่ มันโดนคาบไก่ตีเข้ามา อย่าโพดอย่าเกินเลยเด้อ ทอดไข่ให้กินก็กินยากกินซ่า กูบ่ได้ใจดีคือหน้ากูเด้อ สูฮู้จักบ่ เคยบ่ เคยเฮ็ดกินเป็นบ่ หมาแท้ๆ ตัวเนี่ย เทศกินว่าซั่น นั่น หม่องมันสิเสียเงินน่ะ โอ้ มึงไปแล้ว อีอ้วนมานี่ อ้าว สูไป ไป สูไป ไป หม่องสิหาเงินมาให้กูบ่ บ่แม่น เสียเงินนั่น ไปแล้ว ออดลอด